สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักเคารพทุกท่านครับวันนี้มาเจอกันอีกครับครับ นิตยสารอีกฉบับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเก่งจริง นะครับ เก่งสมชื่อนะครับงวดที่ผ่านมาไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับโดยเฉพาะเลข เจ้าแม่ทองมานะครับ เจ้าแม่ทองมา เข้ามาโดยตลอดเลยนะครับหลายงวดนะ อยู่ในขั้นแม่นบนแม่นล่างเลยทีเดียวนะครับ งวดนี้เจ้าแม่ทองมาวางเลขหน้าปกอยู่ที่ห้ากับเจ็ด เจ็ดกับห้า นะครับ ดึงเด่นไปที่ห้านะครับ แต่ห้ามาอยู่ที่ห้าสาม ห้าสี่แล้วก็ห้าเจ็ด ส่วนตัวรองอยู่ที่เจ็ดนะอยู่ที่เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็ เจ็ดเจ็ด งวดนี้น่าจะมีเลขเบิ้ลหรือเปล่า ชอบทั้งคู่นะครับงวดนี้ชอบทั้งคู่ นะ เจ็ดและห้า คู่นี้มีให้เห็นแน่นะครับมีให้เห็นแน่ ส่วนตัวชอบไปทางนี้นะ เจ็ดสองห้าหรือห้าสองเจ็ดนะครับ คู่นี้มีมีบนนะครับมีบนแน่ๆชอบเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะเจ้าแม่ทองมา งวดวันที่หนึ่งเมษายนสี่กับเก้าเข้าเก้าศูนย์นะดึงไม่เข้า เสียดายเราไปชอบสองเก้าสี่เก้านู่นเก้าหกนู่นนะ เราว่าติดแน่ๆล่ะแต่ ไม่นึกว่ามันจะมาเก้าศูนย์นะ นี่แหละทำให้เรา ผิดหวังอยู่พอสมควรนะครับ งวดก่อนหน้านู้นนะดูอีกสักงวดหนึ่งนะ เพื่อเรียกน้ำย่อยนะน้ำจิ้มนะ สิบหกมีคอมีนานนะเลขออกไปที่สองหก เจ็ดแล้วก็แปด เลขหน้าปกเข้าเลยนะสองหกหกสองเนี่ยเข้าเลยนะ นี่ ส่วนเจ็ดแปดดึงไม่เข้าจับคู่ไม่เข้าดึงเข้านะ สองหกเข้าเลย แม่นจริงนะครับ สำหรับเจ้าแม่ทองมา งวดนี้ผมอยากให้มองไปบนนะ เอฟ ซี เจ็ดกับห้างวดนี้ เลือกหนึ่งตัว เลือกเลยหนึ่งตัว โอกาสที่จะเข้าห้าเจ็ดมีไหม ก็มีนะโอกาสที่จะจับเข้าห้าเจ็ดแต่งวดนี้ช่อง @หนุยคุยเรื่องหวยอยากจะให้เน้นไป ที่ เลขประเภทนี้นะ ศูนย์กับสองจำได้ไหมเข้าไปดูหรือยัง <laughs> เอาศูนย์กับสองไปใส่นะ <laughs> นะผมชอบไปทางศูนย์สองสี่นะงวดนี้นะบน เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับ ห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็ห้าสี่ บน นะ ตอนนี้เข้าไปครึ่งเทอมแล้วนะ <laughs> อันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆเรียกน้ำย่อยน้ำจิ้มจากเจ้าแม่ทองมานะครับดูในเล่มนะต่อไปดูในเล่ม ของปอชัยเชษฐ์นะ อันนี้ก็ ต้องดูเลขหลักของเขานะครับของปอชัยเชษฐ์ แม้เขาจะไม่เข้าเต็มที่แต่ว่าดูเลขหลัก งวดนี้หลักร้อยของเขาอยู่ที่สามกับเก้า สิบสองหนึ่งนะครับหน่วยสี่กับห้า เขาให้สองเอ่อสี่กับห้าแต่ดึงเด่นตัวเดียวสองนะครับ สองนะดูดีๆนะสองนะ สองนะ <laughs> นะครับ คนที่มีโชคมักจะมองเห็นตัวเลขดีๆนะครับ จึงอยากจะให้ เอฟ ซี ดู เลขเก้ายังไม่ทิ้งนะ เลขงวดนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ นะ บน น่าจะพอมองไปประมาณนี้แล้วนะผมว่านะเลขนะ งวดที่ผ่านมาปอชัยเชษฐ์ เก้าเข้าเก้าศูนย์นะ แต่บนเข้าเข้าแปดเหมือนกันนะแปดหนึ่งนะ นะ แปดหนึ่งเก้าศูนย์ นี่ก็เท่ากับบอกเราเป็นในๆว่า ตัวนี้อาจจะลงล่างได้นะครับสองนี่หรือตัวนี้อาจจะลงล่าง ของเขามีบนล่างนะครับ เก้าห้า เก้าสี่ไม่มีเก้าศูนย์นะเลขออกไปที่เก้าศูนย์นะ ชอบ เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็เก้าสองนะงวดที่ผ่านมา งวดนี้ ชอบ สองห้า สองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับ สองเก้า สองเก้านะ สองห้าส่วนสองเจ็ดไม่มีนะ เข้านะตัวเด่นของเขาน่าจะเข้านะงวดนี้ เป็นเลขบน นะครับ เลขล่างยังมองไม่ เห็นมานะครับ ต่อไปสราชสารนะครับงวดนี้วางสองกับศูนย์นะบน ส่วนล่างอยู่ที่หนึ่งกับห้านะครับ สองกับศูนย์นะ จำได้ไหมล่ะ สอง กับศูนย์นะครับ ผมว่ามาใกล้ๆนี้แหละ เอฟ ซี บางคนบอก ศูนย์หนึ่งสองนะอาจารย์นะแอดนะศูนย์หนึ่งสองนะครับ เป็นเลขดีเลยทีเดียวนะครับนี่สองศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนี่ นะครับผมเผยแพร่ให้กับทุกท่านท่านใดมีเลขดีๆอยากประชาสัมพันธ์ให้กับ เอฟ ซี ของเรานะเพื่อนฝูงของเรา ได้มีโอกาสมีโชคมีลาภเชิญนะครับส่งเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาผมยินดีนำเสนอผ่านสื่อนี้นะครับ ล่างหนึ่งกับห้ามันอยู่ตรงนี้นี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองนะครับถือว่าสี่ตัวมาตัวบนล่างก็แล้วกันแต่บนอยากให้ยึดตัวนี้นะครับ สองหนึ่งสองสองสองหกศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์แปด ถ้าหนึ่งมาอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเอ๊ะหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ เลขดีนะครับหน้า งวดที่ผ่านมานะครับเก้ากับศูนย์เห็นไหมบนกับล่างเห็นไหมครับเข้าเก้าศูนย์เลยจับคู่ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับสราชสารดีเหมือนกันนะเขาเข้า สี่ตัวเนี้ยให้เป็นเลขเด่นนะ เนี่ยสี่ตัวเนี้ยให้เป็นเลขเด่นก็แล้วกันนี่ ให้เป็นเลขเด่นนะครับศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ห้า ผมคาดว่าน่าจะมีบนให้เห็นนะครับ งวดนี้นะน่าจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง หรือเลยไปถึงห้า อาจารย์ตรงเก้านะ เพิ่งออกไปแมปแมปเข้าอีกแล้วเหรอจะมาอีกแล้วเหรอเก้าเนี่ย ดูที่เก้าสองสองเก้านะครับงวดนี้ถ้ามานะเก้าหกหกเก้าจะไปถึงไหม นี่ชุดเด่นเก้าสองนะเก้าสองเก้าสามพูดง่ายๆเขาเอามาจับวินเลขเด่นสาม สองเก้าแล้วก็สามนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ตรงให้ศูนย์นะครับเข้าเก้าศูนย์ นะครับ อาจารย์ตรงให้ศูนย์เข้าเก้าศูนย์นะ นี่ นะครับ งวดนี้เก้านะ จะเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ ถ้าบอกว่าล่าง ถ้าบอกว่าล่างเขาก็เพิ่งเข้านะมันจะเป็นไปได้ไหมล่างนะ สองสามแล้วก็เก้า แต่ถ้าเจ็ดกับห้าไม่มาผมว่าเขาเข้าเข้านะ เพราะมัน นี่มันอยู่ประมาณนี้นะเลขบนนะ แต่ตัวเด่น ตัวเด่นของเก่งจริงเนี่ยห้ากับเจ็ดเนี่ยเขาไม่เคยหลุด ผมถึงว่าเก้าเนี่ยจะเอาไปใส่กับบนหรือล่างนะ งวดที่ผ่านมาเขาให้ศูนย์เข้าล่างนะครับ เก่งหนึ่ง เก่งหนึ่งงวดนี้อยู่ที่สองสามสี่ศูนย์แปดนะครับสองสามสี่แล้วก็ศูนย์แปดดึง สามนะครับ เก่งสองอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสอง สี่แปดนะครับดึงตัวเดียว แปดนะครับ งวดนี้ผมอยากให้มองมาทางนี้นะ เอฟ ซี นะบนนะครับ ที่เขาบอกว่าเก่งหนึ่งเก่งสองเนี่ย มา ตัวนี้ ทำแม่งทำแม่งอยู่นะแต่แต่ก็ชอบไปที่ ถ้าให้ดูก็ชอบอยู่ตรงนี้นะ แต่ทางนี้เลขค่อนข้างจะครบนะเลขค่อนข้างจะครบอยู่ที่ ชนกันตัวเนี้ยแต่ยังมันมันเพิ่มมาคือตัวนี้นะครับ นะศูนย์หนึ่งสองสี่เนี่ยศูนย์สองสี่แปด ศูนย์สองสี่แปดหนึ่งศูนย์สองสี่แปดสาม ผมว่ามันจะไปล่างตัวนี้นะครับ เอฟ ซี แต่ตัวนี้ชุดนี้บนนะอยากให้ เอฟ ซี มองทางนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเก่งหนึ่งเก่งสองเป็นอย่างไรนะครับ เขาไปล่างเก้าศูนย์เห็นไหมครับ เก้าแล้วก็ศูนย์แต่แปดหนึ่งเขาเข้านะ ทางนี้แปด หนึ่งนะครับ ผมชอบว่าห้าตัวมาตัวไม่ใช่เอาชอบห้าตัวมาสองสามตัวอย่างที่เขาว่านะ มันซื้อไม่ถูกมันหาไม่ได้ <laughs> เพราะเราไม่รู้จะเอาตัวไหนออกนะ แล้วไม่ไม่รู้จะตัวไหนจะวิน ท่านี้ห้าตัวมาตัวเนี่ยผมว่าแม่นกว่านะแม่นกว่านะอันนี้เป็นข้อคิดเฉยๆนะครับต้องผิดถูกขออภัยนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แต่ผมมองมาทางนี้นะน่าจะเข้าเหมือนข่าวที่แล้วนะครับเหมือนเหมือนงวดที่ผ่านมาที่ออกแปดหนึ่งงวดนี้ผมว่าน่าจะติด ติดตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะโดยเฉพาะศูนย์ สอง สี่แล้วก็แปด แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดแปดเขาดึงแปดนะ ถ้าลองดูทางนี้สามนะเขาดึงสามศูนย์ สามสอง สามสาม สามสี่ สามแปด อยากให้มองไปทางล่างนะสามแปดนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นล่างเหมือนกันนะสามแปดนะ แปดสามแปดสี่นะครับงวดนี้ โหนบุริน เอาบี้ร้อยเอ็ดก่อนนะครับบี้บี้ร้อยเอ็ดงวดนี้ บนอยู่ที่เก้า สอง แปดแล้วก็สี่ ดึงเด่นห้านะ ดึงตัวเดียวห้ามาแปลกๆนะห้าตัวมาตัวหรือเปล่านะครับ เลขล่างอยู่ที่เจ็ด สอง หกแล้วก็หนึ่งดึงตัวเดียวเจ็ด อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับห้ากับเจ็ดเป็นบนนะครับผมว่างวดนี้ห้ากับเจ็ดน่าจะอยู่ที่บนนะ มองดูมองดูตัวเด่นเขาเลยนะครับงวดนี้ นะ หลักร้อยผมว่าอยู่ต่ำๆนะไม่น่าจะไปถึงแปดนะแต่เขาให้มาเราก็ต้องดูไว้นะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ต่ำๆนะครับเลขหลักร้อยงวดนี้แต่ผมยังไม่ได้บวกนะแต่ดูคร่าวๆในเล่ม โหนบุรินทร์งวดนี้อยู่ที่แปดเก้าสามแล้วก็ห้านะครับ แปดเก้าสามแล้วก็ห้าลองดูไปที่ห้าก่อนเลขหน้าปกอยู่ที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ด นะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะครับไม่มีใครจับแปดสามเลยแปดสามหรือแปดห้านะครับงวดนี้น่าจะมีใครจับมั่ง ดีไม่ดีจับวินแปดเก้านะผมว่านะ <laughs> คิดเหมือนผมหรือเปล่า เอฟ ซี เรามาครึ่งเทอมแล้วนะพอมองเห็นตัวเลข บีร้อยเอ็ดนะงวดที่ผ่านมาออกเก้าศูนย์กับแปดหนึ่งไม่ติดนะแต่ถ้าดูคร่าวๆตัวนี้ยังมีให้เห็นแปดหนึ่งนะ แต่เขาดึงมาห้าหนึ่งหนึ่งนะครับยังพอเห็นได้นะครับ งวดนี้ถ้ามอง ให้ดีผมให้มองเลขคู่นะ ถ้าจะเอามาใส่สองตัวนี้ให้มองเลขคู่ นะ น่าจะมาให้เห็นนะครับ ต่อไปดูโหนบุรินทร์งวดที่ผ่านมานะครับ จับวินเข้าเก้าศูนย์เลยนะครับนี่ ส่วนหนึ่งแปดหนึ่งไม่มา สี่ตัวนะเป็นบนล่างนะครับอย่าอย่าเอาบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะมันจะผิดไปเลยนะครับ โหนบุรินทร์งวดนี้อยู่ที่แปดเก้าสาม ห้า ถ้าเป็นอย่างงวดที่ผ่านมานะผมให้เอาตัวนี้เป็นตัวยืนนะครับ ให้วิน ให้วินเป็นแปดสามแปดห้าแล้วก็แปดเก้า ไปมองไปทางเลขล่างนะครับ นะน่าจะมีให้เห็นดูนะ ส่วนแปดสามไม่เห็นจับเลยนะแปดห้าก็ไม่จับ นะ แปด ส่วนเก้านี่เก้าสองนะเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าศูนย์นะ ไปทางบนนะครับ งวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์นะครับงวดนี้แปดสามหรือแปดห้านะครับ เอฟ ซี นะ ต่อไปอาจารย์อเนกนะครับอเนกหนองรีหนึ่งตัวเดียวทุนโทนเลย นะครับเลขหนึ่งนะมันมากลางเทอมแล้วคงจะไม่มีให้ซื้อแล้วละลอตเตอรี่ อยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับเริ่มเขาเริ่มจากหนึ่งสองเลย หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ด้วยหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกไม่มีหนึ่งห้า เขาไม่จับหนึ่งกับห้าเพราะเป็นเลขคี่เขาจับเลขคู่ ถ้ามามาตรงนะถ้ามามาตรงเลยนะอันนี้ของหนองรีท่านหนึ่งมา มัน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 ไม่ดังมันก็อั้นไปแล้วล่ะตัวนี้นะเพราะมันเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับ กระดาษเขาบ้างบางผมบางทีผมก็ หนึ่งเข้าแปดหนึ่งนะถ้ามามาตรงในแปดหนึ่งนะ อาจารย์อเนกหนองรีนะครับ วันนี้ท่านมาหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยชอบไปทางเนี้ย สี่ห้าหกเนี่ย แต่ว่าหนึ่งหนึ่งห้า มันเป็นขี้กับขี้เนี่ยเขาเลยไม่เอานะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้เลขคู่นะครับ ถ้าถ้าท่านใดชอบนะยังลองลองเข้าไปดูในตลาดนะครับ เขาว่าออนไลน์มีนะแต่ว่าผมทำไม่เป็นนะซื้อทางออนไลน์ไม่รู้ซื้อยังไงนะ ของฝากจากใจนะของขวัญจากใจงวดนี้ฝ่ายแดงอยู่ที่ เจ็ดสามศูนย์เก้านะฝ่ายน้ำเงินอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ ชนตัวเดียวสาม หนึ่งสามนะถ้ามา <laughs> ถ้ามาอย่างนี้หนึ่งสามนะ <laughs> ลองดูงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงมั่ง <laughs> ชนตัวเดียวเก้าเห็นไหมเข้าเก้าศูนย์เลยนะครับ ชนตัวเดียวเก้าเข้าเก้าศูนย์เลยนะ ชนตัวเดียวสามนะ ถ้ามาอย่างนี้นะตัวเด่นเลยก็คือหนึ่งสามแหละ นะล่าง นะ หาได้ก็ลองดูนะครับ ตัวรองมันจะไปที่แปดสามแล้วก็หกสามนะครับลอง ลองล่างนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ตัวเลขนะครับถ้ามีสามนะ ไม่ไม่ไม่หนีไปเกินนี้นะครับ ต่อไปนิตยสารเก่งจริงให้ชุดสามตัวมาที่สองเจ็ดแปดนะครับ สองตัวฟันไปที่สาม สอง นะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ทำให้ผิดหวังนะ สอง สาม เจ็ดและก็แปดนะครับ ดูดีๆมีโชคนะครับดูดีๆมีโชค เข้าเก้าศูนย์นะ เข้า เก้าศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เอาเป็นเลขเด่นนะ นี่ จะเป็นสองเจ็ดสองแปดหรือเปล่านะครับ นี่นะดูตรงนี้นะ สองเจ็ดสองแปดนี่ คือสองสามารถอยู่บนและล่างได้นะครับ ตาม เก่งจริงเขาเก่งจริงนะไม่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 ใช่เก่งแต่ชื่อนะเขาเขาเก่งจริงเขาแม่นอยู่นะ ผมถือว่าอยู่เขาอยู่ในระดับแชมป์เหมือนกันนะระดับเจ้า บนเลยนะ เลขบนล่างหน้าปกเขาไม่เคยผิดหวังนะ อันนี้อยากให้มองไปที่คู่นี้นะสองเจ็ดนะครับ ส่วนล่างผมอยากให้วินมาทางนี้นะสาม แปดสามหรือหนึ่งสามนะครับล่างนะล่างนะ แม่ชีนะครับแม่ชีเมียนอยู่ที่หกกับห้านะครับ ดึงเด่นแปดหกเลยนะครับอาจารย์เอกอยู่ที่ แปดเก้าศูนย์สองดึง สองศูนย์ศูนย์สอง แปดสองสองแปดแล้วก็เก้าสองสองเก้า สวยมากนะครับสวยมากนะ ดูประสบการณ์ของเขาหน่อยว่าแม่ชีเมียนก็เคยเข้าดีมาแล้วนะ แปดหนึ่งนะครับข้างล่างเก้าศูนย์ ส่วนใหญ่จะเข้าตัวเดียวนะครับ แปดหนึ่งนะ ส่วนใหญ่เขาจะมีอยู่ตัวเดียวนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เก้าเนี่ย แปดเนี่ยตัวนี้ผมว่าจะจับคู่อยู่นะ <laughs> ผมค่อนข้างชอบอยู่นะแปดหก นะแปดห้าแปดหกนะครับ เอฟ ซี นะให้ดูอยู่ประมาณนี้นะล่างนะล่างนะ เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับงวดนี้ เจ็ดกับแปดอยู่บนและล่างนะครับ ท่านใดชอบบนก็ดึงเจ็ดกับแปดท่านใดท่านใดชอบล่างก็ดึงเจ็ดกับแปดได้เลยนะครับงวดนี้ มันสวิงอยู่คู่นี้แหละเอาตัวเอาตัวที่ท่านชอบมาใส่ นะครับผมว่าเข้านะงวดนี้เข้านะ ปกหลังงวดนี้ แสนคมเมืองสมุทรนักคิดปากน้ำนะครับเมืองสมุทรปราการปากน้ำบนดึงไปที่หกนะเก้าสี่หก ตัดเล่นที่สี่หกเก้าหกล่างอยู่ที่สองนะครับ สองสองแล้วก็สองห้า สวยนะครับ งวดที่ผ่านมานะ สามกับสี่ ไม่เข้าล่ะ ไม่มีนะครับ หวยออกไปที่เก้าศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ แต่งวดนี้น่าจะอยู่นะ ดูดีๆมีโชคงวดนี้ เลขเด่น เลขเด่นสวยนะผมว่านะนี่ นะ เนี่ย นี่คือเลขเด่นนะ ถ้าพูดไปแล้วเขามีโอกาสเข้ามากๆเลยนะครับ มีโอกาสเข้ามากๆเลย ปกหลังไม่มีนะครับ นี่คือ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับงวดนี้ของ เก่งจริงนะครับ จะเป็นไปได้ไหมผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะหกคู่นี้นะครับหกชุดบนนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้ คิดว่าน่าจะมีให้เห็นนะครับ ข้างในเล่มนะ ข้างในเล่มเท่าที่เราพากันดูมานะ ถ้าดูให้ก็น่าจะอยู่ที่เก่งสองนะครับดูบนนะครับเก่งสองให้ดูไปที่เก่งสอง อีกชุดหนึ่งนะครับนี่ เก่งหนึ่งและเก่งสองนะครับ ผมว่างวดนี้ติดนะ ถ้าเป็นไปได้มันจะอยู่ที่ศูนย์ สอง สี่ แปด เหมือนกันนะครับศูนย์ สอง สี่ แปด หกไปไหนหกมาอยู่ทาง หกนะ หกจะไปทางล่างนะครับ นี่คือเลขบนนะนี่คือเลขบนนะ เอฟ ซี นะครับ อยากจะให้ดูไปทางนี้ นะครับ ต้องขออภัยอีกนิดนึงนะครับ ใช้เวลาเยอะนิดนึงไม่เป็นไร ผมลง ประชานิยมไปแล้วนะ งวดนี้เลขหน้าปกอยู่ที่สอง สี่ ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับ เลขที่หน้ามองก็อยู่ที่สองกับสี่ สองกับสี่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะ เอฟ ซี ท้วงติงเข้ามาว่า นาทีทองมีเลขอะไรบ้างแอดหนุย ต้องขอโทษว่ากระดาษมันติดกันนี่กระดาษมันติดกันผมดึงไม่ออกแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันมีหน้าหน้านี้ด้วยนะ แต่นี่เอามาถ่ายลงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งไม่ได้หวงนะเพราะมันไม่ใช่เลขผมนะเดี๋ยวจะว่าผมหวงไม่ใช่ มันมีสี่กับหนึ่งนะครับนาทีสุดท้ายนาทีทองนะ สี่กับหนึ่ง คือตัวนี้เป็นเลขที่ว่า เนี่ย ของ นาทีสุดท้ายหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด มันขาดหนึ่งสี่ไปเนี่ยเขาต้องจับสายวินตรงนี้ ส่วนสิทธิเอกขุนอินอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นี่คือเลขที่ อั้นไว้แล้วล่ะอั้นตั้งแต่เริ่มชกแล้วล่ะเพราะเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับ เอฟ ซี ครับ ตัวรองอยู่ที่แปดกับเก้ามองดูทางนี้น่าน่าน่ารักกว่านะเลขล่างนะ น่ารักกว่านะให้มาทางนี้นะ ส่วนตัวนี้นี่ก็เขาหารสองกับเราก็ ก็แล้วแต่ตามใจนะครับนี่ผม เอาลงให้นะครับหนึ่งกับสี่นะครับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าหนึ่งกับสี่นะผมอยากให้ไปดูอเนกหนองรีนะครับนี่ มันชนกันกับ มันชนกันกับประชานิยมตรงที่หนึ่งนะถ้าหนึ่งมาจริงมันจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและก็หนึ่งหกนะครับ บางท่านบอกว่าไปถึงหนึ่งเจ็ดนะแอดดูดีๆเออใช่มันไปถึงหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ผมเน้นบนอยู่ทางนี้นะถ้าบนอยู่ทางนี้นะเลขคู่ใส่เลขคี่นะครับ ดูที่ตัวท่านเองนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับจากแอดหนุ่ยคุย เรื่องหวยนะครับนี่ <laughs> โอเคครับขาดไม่ได้จะต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบพระคุณเจ้าของนิตยสาร เก่งจริงนะครับเก่งจริงเจ้าแม่ทองมานะครับที่มีตัวเลขดีๆให้กับพวกเราได้รับชม งวดนี้ฝากไปที่เก่งหนึ่งเก่งสองหน้าที่เจ็ดนะครับ ท่านใดเข้ามาอยู่ตรงนี้ใจไม่จับคู่ให้นะถ้าใครอยากจับคู่ให้ถ้าใครอยากดูจับคู่ดูหกชุดบนที่เจ้าแม่ทองมานะครับ เชื่อว่ามีให้เห็นแน่ๆต่อไปนี้ผมจะจับคู่ให้ทุกเล่มนะครับถ้ามีเวลาเหลือนะ บางท่านก็บอกว่าจับเลยนานเท่าไหร่ก็ดูเอาก็ว่าไม่ว่ากันนะครับจับให้แล้วนะที่หน้าปกนะครับแต่ไม่พ้นที่จะเอาเลขชุดนี้เข้าไปใส่นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณขออวยพรให้ ในวาระโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันมหาสงกรานต์ขออวยพรให้ บรรณาธิการกองบรรณาธิการเก่งจริงเจ้าของและกองบรรณาธิการพร้อมครอบครัวทีมงานมีพลานามัยแข็งแรงนะครับประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจทุกๆอย่างร่ำรวยก็แล้วกัน และขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านของแอดหนุยคุยเรื่องหวย channal นะครับ ถูกหวย รวยทรัพย์ทุกๆคนตลอดปีสองห้าหกเจ็ดด้วยเทอญ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดี